สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับพัดลมทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ เลือกมาแล้วเป็นสไตล์สีขาวดูมินิมอลสุดๆไปเลยนะครับ มีราคาตั้งแต่พันต้นๆไปจนถึงราคา สามพัน บาทเลย เราจะมาดูกันดีกว่านะครับว่าพัดลมเนี่ยสี่ตัวนี้ สี่ ราคาแตกต่างกันเนี่ยการใช้งานจริงจะแตกต่างกันอย่างไรแล้ว รุ่นไหนมันเหมาะกับใครนะครับ พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย เรามาเริ่มที่เรื่องดีไซน์หรือว่าการออกแบบกันก่อนนะครับสำหรับพัดลมของตัว Mitsubishi เองเนี่ยจริงๆอ่ะเขาเป็นพัดลมแบบที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันนะแต่ว่าพยายามทำให้ตัวหน้ากากมันนะครับดูเข้ากับบ้านได้ง่ายมากขึ้นแล้วกันนะครับเป็นพลาสติกและน้ำหนักก็จะเบาลงด้วยนะครับส่วนเรื่องของการควบคุมของตัวพัดลม Mitsubishi เองนะครับก็ใช้ทั้งได้ทั้งมือนะในการกดหรือถ้าวางกับพื้นอาจจะใช้เท้าในการจิ้มกันก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีเนาะรูปแบบการใช้แบบนี้สวิตช์สี่ปุ่มนะครับปิดแล้วก็เปิด สาม เกียร์ แล้วก็ข้างหลังเอาไว้สำหรับการส่ายตัวพัดลมนะครับ ในขณะที่ตัว Hatari ตัวนี้เขาก็พัฒนามาใหม่นะครับ มีความเพิ่มฟังก์ชันขึ้นมานะ แต่ว่าหน้าตาเองเนี่ย นอกจากสีที่เป็นสีขาวแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันก็พัดลมหน้าตาแบบเดิมๆนะครับ ที่เป็นโครงเหล็กแบบนี้ ส่วนการควบคุมเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ควบคุมได้สองแบบ คือเขามีรีโมทมาให้ด้วย รีโมทก็ใช้ฟังก์ชันได้เหมือนกับตัวฐานมันเลย โดยตัวฐานมันเองเนี่ยเป็นแบบสัมผัสนะครับ แน่นอนใช้มือได้ใช้เท้าได้เหมือนกันแต่ผมอะส่วนตัวผมกดไม่เคยติดเลยถ้าใช้เท้าแต่ถ้าใช้มือก็พอกดได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับการควบคุมของเขาก็จะกดจากข้างล่างกดเปิดกดปรับเรื่องของความแรงลมนะครับแล้วก็ในเรื่องของการส่ายทำได้แล้วก็ตัวนี้มีฟีเจอร์เสริมขึ้นมาเป็นพวกลมธรรมชาตินะครับเหมาะสำหรับเปิดตอนนอนแล้วก็มีสามารถตั้งเวลาได้ด้วยนะครับและที่สำคัญคือหน้าจอเขาบอกอุณหภูมิณเวลานั้นได้ด้วยนะตอนนี้ก็ถ่ายในห้องแอร์เนาะก็ประมาณยี่สิบสององศานะครับประมาณนี้สำหรับพัดลมสองตัวนี้ที่เป็นพัดลมแบบ traditional นะครับส่วนเรื่องดีไซน์ของพัดลมที่เราเรียกกันว่าพัดลม Xiaomi เนี่ยนะครับทั้งสองรุ่นนี้ก็จะดูมีความแบบมินิมอลขั้นสุดเลยคือมันไม่ใช่แค่เป็นพัดลมเครื่องใช้ไฟฟ้าและมันจะดูเป็นเหมือนกับของที่สามารถไปวางในบ้านโดยที่มันยังเข้ากับชุดเฟอร์นิเจอร์อยู่ยิ่งใครแบบชอบแต่งบ้านสไตล์แบบมินิมอลหรือว่าสไตล์แบบบ้านขาวๆหรือว่าบ้านทรงแบบว่าที่ใช้พวกเฟอร์นิเจอร์เป็นไม้ด้วยนะครับตัวนี้จะดูเข้ากับบ้านได้ดีมากๆแต่ว่าข้อเสียคือหน้ากว้างของพัดลมเนี่ยเป็นหน้าแบบสิบสองนิ้วมันก็จะหน้าค่อนข้างเล็กนิดนึงแต่ก็กลายเป็นข้อดีแหละในการที่เราไปวางในบ้านมันจะดูแบบว่าเป็นหนึ่งในเฟอร์นิเจอร์ของบ้านได้นะครับวัสดุโดยรวมนะครับของทั้งสองรุ่นตัว Smart Fan สอง กับตัว Smart Fan สาม นะครับเป็นพลาสติกโดยส่วนใหญ่นะครับซึ่งพลาสติกตัวนี้เองเขาก็เคลมว่ามันไม่ค่อยเหลืองนะนี่ผมใช้มาสองปีก็รู้สึกว่ามันก็ยังคงมันก็ยังคงขาวอยู่นะครับไม่ได้แบบดูเหลืองดูอะไรมากมายนักนะครับส่วนในเรื่องของการควบคุมด้วยความที่มันเป็นพัดลมแบบมินิมอลสุดๆนะครับตัวมี Smart Fan สองเนี่ยจะใช้การควบคุมจากข้างบนมันจะมีปุ่มควบคุมอยู่ข้างบนทั้งหมดสี่ปุ่มนะครับก็ใช้มือกดอย่างเดียวนี้ใช้เท้ากดไม่ได้แล้วนะไม่ได้เหมือนกับพัดลมรุ่นเดิมๆที่เราเคยใช้งานกันนะครับก็ข้อดีคือไม่ต้องก้มนะครับก็สามารถกดจากข้างบนได้เลยสี่ปุ่มแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับแอปได้นะครับส่วนเรื่องของการปรับระดับความสูงถ้าเป็นหมี่ Smart Fan สองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพัดลมตั้งพื้นกึ่งตั้งโต๊ะใช่ไหมอันเนี้ยเป็นรูปแบบตั้งโต๊ะถ้าอยากตั้งพื้นก็คือเอาไอ้ขาท่อนนี้ครับใส่เพิ่มเข้าไปตรงกลางมันก็จะเป็นพัดลมตั้งพื้นแล้วจากที่มันเป็นตั้งโต๊ะอยู่นะครับทีนี้ตัวหมี่ Smart Fan สามตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงเพราะว่ามันเป็นพัดลมที่ ไม่ต้องเสียบปลั๊กก็ใช้งานได้มันมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับแบตมันใช้งานได้ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับวัสดุโดยรวมเป็นพลาสติกเหมือนกันแต่ว่าบริเวณตรงขามันตรงนี้จะดูเหมือนเป็นมีความโลหะจะดูแข็งแรงกว่าหน่อยนะครับน้ำหนักตัวก็จะเยอะกว่าตัวนี้ด้วยนะส่วนเรื่องของการดีไซน์นะครับหน้ากากอะไรพวกนี้ก็อยู่ในลักษณะใกล้ๆกันแต่ผมชอบตัว Smart Fan สอง มากกว่ามันดูมันดูมินิมอลกว่านิดนึงตัวนี้มันจะดูแบบ ตะแกรงมันจะดูถี่กว่าไปหน่อยนะครับส่วนเรื่องของการควบคุมอันนี้ปุ่มควบคุมมีแค่สองปุ่มก็คือปุ่มข้างบนในการเปิดปิดแล้วก็เร่งความเร็วของของเกียร์ต่างๆมีสี่ระดับเหมือนกันนะครับเวลาที่เรากดเปิดกดปิดเนี่ยเขาก็จะแสดงสถานะการทำงานนะครับตรงนี้สี่ปุ่มมีตัวเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับส่วนข้างหลังเวลาจะเปิดสายก็กดข้างหลังนะครับอันนี้ก็กดเปิดสายตรงด้านบนเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้สำหรับดีไซน์ของตัวพัดลม Xiaomi ทั้งสองรุ่นนะครับดูมินิมอลกว่าพัดลมแบบเดิมๆอย่างค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับถัดมานะครับเราจะมาคุยเรื่องของการประกอบพัดลมแล้วก็การดูแลรักษาการทำความสะอาดของมันนะครับสำหรับพัดลมตัวมิซูตัวนี้อย่างที่บอกไปแหละเขาปรับปรุงดีไซน์มาใหม่นะครับตัวนี้สำหรับผมนะเป็นพัดลมแบบที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันแต่มันถอดง่ายมากนะครับแค่ปลดสลักตรงข้างล่างออกนะครับแล้วก็บิดหมุนทางฝั่งนี้นะครับไปที่ Open แบบนี้ปุ๊บดึงออกมาได้แล้วนะครับมันก็จะเหมาะกับคุณผู้หญิงที่ไม่ได้มีแรงเยอะมากมายนักนะครับสำหรับตัวพัดลมเพราะเกิดใครเคยใช้พัดลมเนี่ยก็จะทราบกันดีว่าพวกพัดลมลักษณะแบบนี้เวลาถอดประกอบมันค่อนข้างใช้แรงเยอะแล้วก็ประกอบยากนิดนึงเพราะว่ามันต้องปลดสลักออกแล้วก็ดึงมันออกมาจากจากตัวล็อกของมันนะครับน้ำหนักมันก็เยอะด้วยนะเพราะมันเป็นโลหะนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะประกอบง่ายกว่า รวมถึงการซื้อมาจากครั้งแรกเลยนะครับมันก็จะถอดประกอบประมาณนี้แหละใส่กรอบด้านหลังนะครับใส่ตัวใบพัดแล้วก็ปิดข้างหน้านี้เสร็จแล้วก็ฐานมันนะครับใส่เข้าไปจบมันไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมพวกอ่าพวกน็อตพวกสกรูในการยึดของมันเลยนะเป็นเหมือนกันทั้งคู่นะตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับแต่อันเนี้ยตรงหน้ากากเขาจะประกอบยากกว่าเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลเวลาที่เราล้างทำความสะอาดด้วยนะครับการล้างทำความสะอาดเนี่ยถ้าเรื่องของการถอดไอ้ตัวนี้ก็จะง่ายที่สุดนะครับสำหรับตัวมิซูนะถ้าเทียบกันกับตัว hatari นะแต่ว่าเวลาที่ทำความสะอาดเองอ่ะผมว่าปัญหาอย่างหนึ่งของมันคือหน้ากากมันเนี่ยพอเป็นพลาสติกที่มีร่องลึกแบบนี้ผมว่ามันทำความสะอาดฝุ่นค่อนข้างยากแล้วมันก็เก็บฝุ่นได้เยอะประมาณนึงแตกต่างจากอันนี้ซึ่งมันมีความบางกว่าไงเราแค่เอาฟองน้ำถูเข้าไปมันก็จะฝุ่นมันก็จะหลุดออกไปหมดแล้วนะครับนี่ก็จะแตกต่างกันประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของการประกอบนะครับในเรื่องของการประกอบนะครับผมคิดว่าพัดลมของ Xiaomi ทั้งสองตัวนี้ประกอบง่ายกว่าพัดลมรุ่นแบบเดิมๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเป็นเหมือนสลักทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ปลดล็อกออกมาดึงแล้วก็ประกอบแล้วก็ด้วยความที่ตัว หน้ากากมันเองเป็นพลาสติก เอ บี เอส เนี่ยน้ำหนักมันเบากว่านะครับถอดใส่อะไรก็จะง่ายกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการใช้งานก็จะดูค่อนข้างที่จะเหมาะกับทุกคนมากกว่านะสมมติว่าเป็นคุณผู้หญิงที่อาจจะไม่ได้ถนัดในการจะมีแรงอะไรเยอะในการที่จะประกอบพัดลมนะครับตัวนี้ก็จะดู ดูเป็นมิตรกว่าดู friendly กับผู้ใช้มากกว่าพัดลมแบบเดิมๆนะครับซึ่งอันนั้นมันจะต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะเนาะในการที่เราจะใส่ตัวหน้ากากเข้าหากันอันนี้มันแค่เนี่ยกดสลักแล้วก็ดึงออกได้เลยประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของปลั๊กนะครับปลั๊กของตัว Mitsubishi เนี่ยดูจะแข็งแรงทนทานกว่ารวมถึงสายไฟด้วยนะถ้าเทียบกันนี้กับ Hatari นะครับตัว Mitsu เนี่ยปลั๊กก็คือหนาแล้วก็เป็นเป็นปลั๊กแบบสามขานะครับมี ground มาให้ตั้งแต่แรกเลยส่วนของ Hatari เนี่ยปลั๊กมันอาจจะยาวกว่าแต่ว่าตัวสายไฟเองค่อนข้างบางนะครับแล้วก็ปลั๊กเป็นแบบสองขาแบบนี้จริงๆก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็จะดู safe กว่าดูปลอดภัยกว่านิดนึงนะครับสำหรับตัวพัดลมของ Mitsubishi นะมาถึงเรื่องของปลั๊กกันบ้างนะครับปลั๊กของพัดลม Xiaomi ทั้งสองตัวนี้ผมว่ามันค่อนข้างดีนะเพราะว่าอ่ะเอาอย่างแรกก่อนมาดูปลั๊กกันก่อนนะปลั๊กเนี่ยเป็นสองขาแบบนี้นะครับซึ่งเวลาที่เราหาซื้อในออนไลน์แพลตฟอร์มต่าง Shopee Lazada เนี่ยไอตัว Mi Smart Fan เนี่ยนะครับมันจะมีหลายรุ่นบางรุ่นเป็นเวอร์ชั่นจีนมาขาปลั๊กมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งไม่ต้องกังวลไปนะเพราะว่าถ้าเป็น standing fan สองแบบหรือว่าตัวนี้นะครับตัว standing fan สามเนี่ยมันสามารถถอดปลั๊กออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับปลั๊กมันจะเป็นลักษณะที่ดึงออกมาจากตัวมันได้แล้วก็ที่สำคัญคือถ้ารู้สึกว่าความยาวของปลั๊กเนี่ยมันไม่พอแค่นี้มันไม่พอเนี่ยเราสามารถซื้อตัวสายสายไฟแบบนี้นะครับลักษณะที่มีขั้วข้างหลังแบบนี้ แล้วก็เลือกต่อได้เลยนะครับอย่างผมเองเนี่ยใช้อยู่ที่คอนโดก็ตัวตัวนี้เปิดในห้องนอนเนี่ยผมก็เอาไปซื้อปลั๊กไฟสามเมตรมานะครับใช้ก็สามารถใช้งานได้นะขอขอขอแค่ตัวขั้วข้างหลังมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสามารถใช้งานร่วมกันได้เลยก็เป็นข้อดีของเขาเหมือนกันนะครับในการที่เราจะสามารถเปลี่ยนอะไหล่ได้ง่ายเวลาที่ปลั๊กไฟมีปัญหาเราก็ไม่ต้องกังวลไปสายไฟขาดสมมุติว่าสมมุติว่าเราเลี้ยงกระต่ายแล้วกระต่ายมากัดสายไฟเราขาดเราไม่ต้องมานั่งซ่อมทั้งอันแล้วก็แค่ดึงออกเนี่ย ดึงออกแบบนี้แล้วก็ไปซื้อสายไฟใหม่มาต่อกับพัดลมได้เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นหนึ่งเหมือนกันนะของพัดลมยี่ห้อ Xiaomi ซึ่งตัวปลั๊กเองอ่ะตัวสายไฟเองเนี่ยนะครับอย่างผมซื้อมาใช้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทก็เป็นสายไฟที่ค่อนข้างได้มาตรฐานนะใช้มาประมาณสักสองปีแล้วก็ยังโอเคอยู่เลยนะครับทีนี้เรามาถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดของพัดลมนะครับคือการให้ความเย็นหรือว่าการพัดของมันนั่นเองนะครับสำหรับผมเองนะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบลมที่มันแรงมากๆกระแทกตัวแล้วก็ส่วนใหญ่นะครับใช้ในคอนโดเป็นหลักผมก็จะเปิดเครื่องปรับอากาศไปด้วยแล้วก็เปิดพัดลมเพื่อให้มันหมุนเวียนอากาศได้ดีขึ้นเพื่อประหยัดไฟมากขึ้นนะครับอันนี้มันจะเป็นเรื่องของความรู้สึกแล้วนะครับส่วนตัวผมเองนะพัดลมมิตซูตัวนี้นะครับผมโอเคกับพวกเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองประมาณนี้ผมค่อนข้างโอเคนะเพราะว่าสมมุติว่าวันไหนไม่ได้เปิดแอร์นะครับเปิดพัดลมอย่างเดียวเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองสำหรับผมถือว่าเย็นมากๆแล้วถ้าเกิดเปิดเบอร์สามเนี่ยอาจจะลมแรงจนเกินไปสำหรับผมเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านที่มีพื้นที่กว้างหน่อยเบอร์สามตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับตัวพัดลมแล้วก็เรื่องของเสียงเองนะครับเสียงของพัดลมมิตซูเนี่ยเปิดเบอร์หนึ่งตอนนอนผมว่าโอเคเบอร์สองกับเบอร์สามเนี่ยอาจจะเปิดเวลาที่เราไม่ได้พักผ่อนแล้วกันเพราะว่าเสียงมันค่อนข้างดังเหมือนกันนะครับส่วนตัว Hatari นะครับ Hatari เนี่ยแค่เบอร์หนึ่งของมันเนี่ยผมสำหรับผมรู้สึกว่าแรงจนเกินไปแล้วนะครับเหมาะกับการที่แบบถ้าไม่ต้องการเปิดคู่กับเครื่องปรับอากาศอะเปิดให้ความเย็นอย่างเดียวตัวนี้ลมถือว่าแรงมากๆแล้วมันปรับได้ห้าระดับนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เปิดในหน้าร้อนแล้วกันนะครับอยู่ในบ้านหน้าร้อนบ้านกว้างๆหน่อยตัวนี้ค่อนข้างถือว่าเหมาะนะเพราะว่าได้ความแรงมากที่สุดในบรรดาพัดลมทั้งหมดที่เรามาเปรียบเทียบกันนั่นเองนะครับมาถึงแรงลมนะครับของพัดลม Xiaomi กันบ้างนะครับสองตัวนั้นเนี่ยแรงแบบพัดลมปกติอยู่แล้วไอ้ตัวนี้หน้ามันกว้างน้อยกว่านะครับพัดลมมันเป็นหน้าสิบสองนิ้วเนี่ยแต่ว่าดูลักษณะใบพัดเห็นไหมดูแตกต่างจากสองตัวนั้นแล้วนะอย่างตัว standing fan สองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเจ็ดใบพัดก็จริงแต่ว่ามันมันเป็นเจ็ดแบบแบบไม่เชิงเจ็ดซะทีเดียวนะครับมีข้างนอกเป็นเจ็ดส่วนข้างในมันจะเป็นแบบห้านะครับส่วนตัวนี้เป็นเจ็ดใบพัดจริงๆสำหรับตัว Mi Standing Fan สามนะครับในเรื่องของความแรงลมแล้วกันนะครับเมื่อเปิดแล้วเราอยู่ใกล้ๆนะส่วนตัวผมเองนะครับเปิดตัวนี้เบอร์สี่ ทั้งคู่เนี่ยแรงผมว่าไม่ได้ต่างกันมากแต่เบอร์สี่ของพัดลม Xiaomi ทั้งสองรุ่นนี้นะครับเมื่อเทียบกับมิตซูแล้วกันถ้าใช่มิตซูผมว่าประมาณเบอร์สองของมิตซูมิตซูถ้าเปิดเบอร์สามจะดูแรงกว่าถ้าเราอยู่ใกล้ๆนะและแน่นอนว่าถ้าเทียบกับตัวอย่าง hatari นะครับ hatari นี่ผมว่าเบอร์หนึ่งของ hatari นี่คือแรงกว่าไอ้สองตัวนี้เบอร์สี่เรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการปรับระดับเบอร์ก็มีแค่สี่ระดับถ้าเกิดว่ากดนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันนะครับถ้าต่อกับแอปเมื่อไหร่ปุ๊บตัวทั้งสองตัวนี้มันจะปรับได้ค่อนข้างละเอียดมากอยู่ที่ร้อยระดับเลยนะครับแต่ว่ามันก็แรงสุดคือหนึ่งร้อยในแอปนะก็เท่ากับเบอร์สี่ของการกดปกตินะครับมันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยมีสี่ระดับแล้วกดไปร้อยมันจะแรงกว่าเดิมมันก็แรงได้เท่านั้นนะครับแค่มันซอยขึ้นมาจากเบอร์หนึ่งเท่ากับยี่สิบห้าในแอปเบอร์สองเท่ากับห้าสิบในแอปเบอร์สามคือเจ็ดสิบห้าในแอปเบอร์สี่คือหนึ่งร้อยในแอปนั่นเองนะครับส่วนเรื่องลมนะครับแม้ว่ามันจะดูไม่ได้แรงเท่ากับพัดลมตัวสอง สองตัวก่อนหน้านี้นะแต่ว่าส่วนตัวผมเองค่อนข้างชอบลมที่มันปะทะกับผิวมากกว่าเพราะว่ามันเป็นลมที่ค่อนข้างนุ่มนวลนะครับความรู้สึกมันจะสัมผัสได้เลยเวลาที่เราเปิดนะครับอันนั้นมันจะดูกระแทกกระทันแล้วก็เวลาเปิดจ่อหน้าเนี่ย ถ้าเป็นพัดลมสองตัวนั้นอ่ะผมจะรู้สึกว่ามันแบบระคายเคืองตาเนาะเหมือนเหมือนเวลามีลมแรงๆพัดใส่ตาแต่สองตัวนี้ผมว่าไม่เป็นนะรู้สึกว่าลมมันเอื่อยๆมากกว่ามันดูลมมันจะปะทะกับผิวแล้วเราจะไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันเหมือนมีอะไรมากระแทกมันจะรู้สึกว่าเป็นลมเอื่อยๆเหมือนคล้ายๆลมธรรมชาติสองตัวนี้จะดูใกล้เคียงกับลมธรรมชาติมากกว่านะครับและแน่นอนว่าส่วนตัวผมเนี่ยเวลาที่ใช้งานในห้องแอร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็เปิดสองตัวนี้เวลาตอนนอนเพื่อประหยัดไฟนะครับตัวนี้ก็จะผมรู้สึกว่ามันโอเคกว่าสำหรับการที่จะทำงานควบคู่กับเครื่องปรับอากาศนะครับเมื่อเทียบกับพัดลมแบบปกติทั่วไปซึ่งมันให้ลมที่แรงจนเกินไปจนรู้สึกว่าบางทีเราสูญเสียความเย็นจากเครื่องปรับอากาศไปนะครับสองตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากหาพัดลมเปิดคู่กับเครื่องปรับอากาศก็แนะนำเป็นสองตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นมอเตอร์แบบ ดี ซี ด้วยนะสองตัวนั้นเป็นมอเตอร์แบบ เอ ซี นะตัวนี้เป็นมอเตอร์แบบ ดี ซี มันก็จะได้เรื่องของแรงลมที่เสถียรกว่าแล้วก็ได้ในเรื่องของความเงียบที่ทำได้มากกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าเบอร์สี่ของตัวนี้จะได้เสียงดังพอๆกับเบอร์หนึ่งของ Mitsubishi นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเบอร์หนึ่งของ Hatari นี่คือดังกว่าทุกคนเลยนะครับในสี่รุ่นนี้ เราพูดเรื่องแรงลมไปแล้วนะครับทีนี้อีกหนึ่งสิ่งที่คู่กับพัดลมก็คือเรื่องของการทำความสะอาดแน่นอนว่าคงไม่อยากจะให้แบบพัดลมของเรามีฝุ่นเกาะเยอะๆซึ่งมันก็ ไม่ดีกับร่างกายแล้วก็ไม่ดีกับอากาศในบ้านด้วยนะครับในการแกะล้างพัดลมเนี่ยนะครับถ้าเป็นตัว Mitsubishi ตัวนี้นะครับก็ด้วยความที่เขาประกอบง่ายเนาะการแกะล้างก็จะง่ายการถอดออกมาเนี่ยง่ายแต่เวลาล้างทำความสะอาดนะครับส่วนตัวผมเองรู้สึกว่ามันต้องดูแลรักษาเยอะกว่าพัดลมปกติทั่วไปเมื่อเทียบกับตัว hatari hatari เนี่ยแม้ว่าจะแกะยากก็จริงแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นโครงเหล็กทั้งหมดเนี่ยนะครับปกติเวลาล้างพัดลมเนี่ยเราก็จะมีสกอตไบรท์อันนึงกับน้ำยาล้างจานหรืออะไรแล้วแต่นะครับแล้วก็ล้างได้เลยเอาน้ำฉีดเอาสกอตไบรท์ถูอันนี้ผมว่ามันดูทนทานดูแบบง่ายในการดูแลรักษาแล้วกันนะครับเอาสกอตไบรท์ลงได้เลยนะครับส่วนใบพัดลมมันจะเป็นรอยไม่เป็นไรเพราะว่าเราซื้อเปลี่ยนได้ง่ายอยู่แล้วพัดลมสามใบแบบนี้นะครับมันหาซื้อไม่ได้ยากแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากนักการล้างตัวนี้ดูดูทำความสะอาดง่ายที่สุดนะครับเอาน้ำฉีดฉีดฝุ่นก็หลุดมาหมดแล้วส่วนมิตซูเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันนะเพราะว่ามันยังเป็นพัดลมรูปแบบเดิมๆอยู่นะครับแต่ว่าหน้ากากข้างหน้าตรงนี้ที่มันมีความหนาเนี่ยสกอตไบรท์มันไม่สามารถเข้าไปในร่องข้างในได้นะครับอาจจะต้องมีแปรงเฉพาะในการขัดทำความสะอาดเขาสักหน่อยแล้วอาจจะต้องเปลืองน้ำในการล้างสักนิดนึงนะครับแต่ว่าโดยรวมการรักษาการโดยรักษาเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็ดูสมบุกสมบันดูมีความทนทานในเรื่องของการใช้งานค่อนข้างเยอะเลยนะครับส่วนเรื่องการล้างทำความสะอาดนะครับของพัดลม Xiaomi ทั้งสองตัวนี้ผมว่ามันพอๆกันนะก็อย่างแรกเลยนะครับวัสดุทั้งหมดเนี่ยมันเป็นพลาสติกนะครับข้อดีคือมันเบาแต่สำหรับผมข้อเสียคือหนึ่งคือผมว่ามันเก็บ ฝุ่นมากกว่าตัวที่เป็นโลหะนะครับแล้วก็อย่างที่สองคือเวลาล้างทำความสะอาดเนี่ยอาการเดียวกับหน้ากากของตัว Mitsubishi เลยนะครับก็คือมันค่อนข้างลึกนะไม่สามารถใช้สกอตไบรท์ในการถูได้เพราะว่าเราก็จะกังวลว่าเฮ้ยมันจะทำให้มันเป็นรอยหรือเปล่ามันเหมือนต้องดูแลรักษาค่อนข้างทะนุถนอมนิดนึงเวลาที่เราจะล้างทำความสะอาดเพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้เป็นพวกฟองน้ำนะครับแล้วก็ตัวใบพัดมันเองเนี่ย แม้ว่าจะดูเป็นพลาสติกที่ดูเหนียวนะดูแบบว่าไม่น่าจะแตกง่ายเท่ากับใบพัดของสองตัวก่อนหน้านี้นะแต่ผมรู้สึกว่าราคาอะไหล่มันเนี่ยค่อนข้างแพงเลยนะผมไปดูในในแอป Shopee มานะครับใบพัดของพัดลมสองตัวนี้ถ้าเปลี่ยนประมาณอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทในขณะที่พัดลมเดิมๆแบบที่เราใช้งานกันเป็นปกติเนี่ยพัดลมสามใบพัดปกติเนี่ยใบพัดราคาร้อยกว่าบาทก็สามารถหาซื้อมาเปลี่ยนได้แล้วนี่ก็เป็นเรื่องของอะไหล่ที่ผมมองว่าตัวนี้อะไหล่มันราคาสูงกว่านะครับแล้วก็การล้างถอดง่ายแต่เวลาล้างอ่ะต้องเหมือนทนุถนอมนิดนึงมันอาจจะแบบไม่สามารถใช้ความรุนแรงกับเขาได้มากนะเพราะเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับอาจจะมีการแบบ crack ระหว่างที่เราล้างแรงๆได้มันมันอาจจะไม่ได้ล้างสนุกมือเท่ากับพัดลมแบบเดิมๆที่หน้ากากเขาเป็นโลหะนะครับสรุปนะครับพัดลมแต่ละตัวสีขาวมินิมอลเนี่ยการใช้งานโดยรวมเป็นอย่างไรแล้วมันเหมาะกับใครนะครับเริ่มที่ Mitsubishi ตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยราคาผมซื้อมา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเหมาะกับใครก็เหมาะกับคนที่หนึ่งคืองบประมาณไม่ได้มีเยอะมากนะครับเพราะว่าตัวนี้ถ้าเทียบกับพวกพัดลมตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเขาจะแพงกว่าประมาณสักสามร้อยบาทแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากพัดลมปกติทั่วไปของเขาเนี่ยผมคิดว่ามันโอเคนะสมมติว่าพัดลมปกติราคาประมาณเก้าร้อยบาทนะครับเทียบกับ hatari ที่เป็นรุ่นปกติเนี่ยเก้าร้อยบาทอันนี้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แพงกว่าประมาณสามร้อยใช่ไหมสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือหนึ่งคือเราจะได้หน้ากากที่ดูมีความมินิมอลมากขึ้นดู ดู friendly มากขึ้น การถอดประกอบง่ายกว่าเล็กน้อยนะครับแล้วก็เรื่องของตัวสายไฟเองตัวนี้สายไฟค่อนข้างหนา ดูมีมาตรฐานดูมีความปลอดภัยนะครับในการใช้งานแล้วก็ปลั๊กมันเป็นปลั๊กแบบสามขาด้วยนะครับส่วนเรื่องของแรงลมก็ตามมาตรฐานของพัดลมปกติทั่วไปเลยนะครับค่อนข้างแรงนะในเบอร์สามนี่คือแบบว่าถ้าไม่ได้เน้นใช้งานในห้องแอร์นะครับใช้งานในแบบบ้านปกติ อาจจะเป็นห้องนั่งเล่นข้างล่างที่ไม่ได้เปิดแอร์เป็นหลักเนี่ยตัวนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะเพราะว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองนี่ก็นั่งโซฟาสบายๆถ้าเกิดอากาศร้อนหน่อยเร่งเบอร์สามก็ยังพอจะช่วยคลายร้อนได้อยู่นะครับสำหรับพัดลม Mitsubishi นะถัดมาเป็นตัว Hatari ตัวนี้รุ่น แอล วัน นะครับตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมปกติที่เราเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนั่นแหละแต่ว่าเพิ่มฟีเจอร์ขึ้นมานะครับแล้วก็ปรับดีไซน์ตรงฐานให้มันดูมีความมินิมอลมากขึ้นนะครับสีก็จะเน้นสีแบบว่าเรียบๆเป็นสีขาวนะครับตัวนี้เรื่องความแรงนี่คือยกให้เขาเลยนะครับเปิดเบอร์ห้าของเขานี่คือแรงในระดับที่เสียงมันเนี่ยดังมากๆนะครับดังจนแบบดังจนผมคิดว่าถ้าเกิดคุยโทรศัพท์ไปด้วยแล้วเปิดพัดลมเบอร์ห้าด้วยปลายสายมีบ่นนะว่าเฮ้ยทำไมเสียงลมมันถึงดังจังนะครับแต่ก็จะได้ข้อดีในเรื่องของการมีรีโมทมาให้ใช้งานนะครับก็สะดวกขึ้นละกันนั่งตรงโซฟาพัดลมเปิดไกลๆหน่อยแล้วก็กดรีโมทแต่ว่าตัวรีโมทเองเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดตรงที่ว่าจะต้องจ่อให้มันตรงระยะเท่านั้นนะเพราะว่ามันเป็น รีโมทแบบอินฟราเรดนะครับก็ถ้าสมมุติว่ามีสิ่งกีดขวางบางทีมันกดไม่ติดเหมือนกันนะครับนี่เป็นข้อสังเกตนะแล้วก็ปุ่มที่มันเป็น touch screen เนี่ยส่วนตัวผมเองกดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับแต่บางคนก็กดติดปกติอันนี้อาจจะเป็นแค่ส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ก็โดยรวมถ้าอยากได้ฟีเจอร์เพิ่มขึ้นนะครับอยากได้รีโมทด้วยตัวนี้ก็ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ต้องการตัวฟีเจอร์รีโมทหรือว่าปุ่มแบบสัมผัสเนี่ยก็ผมคิดว่า Hatari ตัวสักเก้าร้อยกว่าบาทที่เป็นสีขาวตัวใหม่ของเขาก็ดูน่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับที่จะเอามาใช้งานปกติทั่วไปนะทีนี้มาดูพัดลมของตัว Xiaomi กันบ้างนะครับพัดลม Xiaomi เนี่ยถ้าถามผมเองนะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ปกติไม่ได้ติดเครื่องปรับอากาศที่บ้านนะครับแล้วอยากได้พัดลมมาช่วยคลายร้อนผมว่าสองตัวนี้ไม่ค่อยตอบโจทย์เพราะว่าลมของเขาเนี่ยในเบอร์สี่นะส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันยังไม่พอสำหรับหน้าร้อนประเทศไทยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการใช้งานควบคู่เครื่องปรับอากาศถือว่าตอบโจทย์เลยทั้งสองตัวนี้นะครับเอามาเริ่มที่ตัวนี้ก่อนมี Standing Fan สองนะครับตัวนี้เนี่ยราคาถ้าเกิดศูนย์ไทยจะจำหน่ายอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทแต่ถ้าเกิดว่าซื้อจังหวะดีๆนะครับมีโค้ดส่วนลดผมซื้อใน Shopee มาได้มาราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับก็ถือว่าเพิ่มจากตัวพัดลมปกติประมาณห้าร้อยบาทแล้วกันถ้าเทียบกับตัวมิตซูนะแต่ผมถือว่าโอเคเลยนะครับเพราะว่าเราได้พัดลมที่หนึ่งคือดีไซน์มินิมอลนะครับมันตอบโจทย์การใช้งานของผมสองคือผมต้องการใช้งานพัดลมในห้องแอร์เป็นหลักนะครับก็ก็คือเปิดเพื่อเพื่อที่เราจะได้เปิดเครื่องปรับอากาศในอุณหภูมิที่มันน้อยกว่าปกติเราค่อนข้างที่จะสบายตัวเวลาที่เปิดแอร์ด้วยแล้วก็เปิดพัดลมคลอคลอไปด้วยตอนนอนนี่คือเหมาะมากๆแล้วก็ยังได้ฟีเจอร์เพิ่มเติมนะครับเป็นการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน สามารถสั่งเปิดปิดตัวพัดลมนะครับผ่านแอปได้เลยแต่ว่าข้อสังเกตของมี Standing Fan สอง ก็มีเหมือนกันนะครับคือถ้าเทียบกับพวกพัดลมแบบเดิมๆเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะมันจะดูโยกเยกได้ง่ายหน่อยแต่ก็ถ้ามองว่าเป็นพัดลมแบบพวกตั้งพื้นอยู่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ไปขยับอะไรเขาเยอะก็ถือว่ามองข้ามจุดนี้ไปได้เหมือนกันนะครับส่วนตัวนี้นะครับมี Standing Fan สาม ตัวนี้ราคาผมได้มาแพงสุดเลยนะครับอยู่ที่ สองพั พันเก้าร้อย บาทนิดๆนะครับ ราคาเต็มประมาณ สามพัน บาทใส่โค้ดแล้วก็เหลือ สองพันเก้าร้อย ตอนแรกเลยนะครับ ตั้งใจว่าจะใช้เขาสองห้องเนาะคอนโดผมมันมีสองห้องใช่ไหมมันจะมีห้องรับแขกกับห้องนอน เราตั้งใจว่าจะยกไปยกมาตอนกินข้าวจะยกเขามาเพราะว่าเขามีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ มันไม่จำเป็นต้องเสียบปลั๊กก็สามารถใช้งานได้นะ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ค่อยสะดวกนะ เพราะว่าต้องย้ายพัดลมยกไปยกมาไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แต่ก็โดยรวมถือว่า happy กับเขาดีนะ ใช้งานมา สอง ปีนะครับ ก็เปิดตอนนอนเป็นหลักตั้งเวลาได้ต่อแอปได้นะครับ แต่ถ้าถามผมเองอ่ะถ้าย้อนเวลากลับไปนะผมจะซื้อแค่ตัวนี้พอที่ไม่ต้องมีแบตเตอรี่เพราะผมรู้สึกว่าแบตเตอรี่ในพัดลมอาจจะไม่ได้ความจำเป็นเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดบางคนอ่าสมมติว่าอาจจะยกไปใช้งานนอกบ้านเออมันก็สะดวกดีตรงที่เราไม่ต้องต่อปลั๊กนะครับแต่ถึงอะไรก็ตามสำหรับตัว Mi Standing Fan สอง ถ้าต้องใช้งานนอกบ้านที่มันอยู่ไกลปลั๊กนิดนึงผมก็ถ้าให้ผมแนะนำนะก็ไปซื้อตัวสายสายไฟนะครับที่มันยาวหน่อยมาใช้งานกับเขาก็ได้สามเมตรก็ถือว่าเพียงพอนะสำหรับการที่จะไปเปิดพัดลมในสวนหลังบ้านโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องลากปลั๊กออกมายาวๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปรียบเทียบพัดลมมินิมอลสี่ตัวของเรานะครับว่าแต่เพื่อนๆเนี่ยมีใครใช้รุ่นไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับหรือว่า ใครใช้ตัวไหนแล้วรู้สึกว่าอยากจะแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆยี่ห้ออื่นก็ได้นะสามารถคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจากกันไปฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ของเราด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ